สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan โอ้ยค่ะ อากาศดีขนาดเลย ช่วงนี้เด้อค่ะเด้อช่วงนี้ แดดกำลังออกค่ะ ออกมาทีนึงแล้วฮุบไปอีกแล้วมันนี่ออกมาใหม่กำลังสดใสค่ะ แดดอุ่นๆค่ะ มีแฮงมีแฮงอยู่หลังอันกระจกกันนำอันโต๊ะกินข้าวเอ้ยนี่ก็ชื่นใจเด้อค่ะ มาแต่ว่าข้างนอกมันเป็นอากาศเย็นนะคะเด้อ อันเห็นแดดบัดนี้อย่าว่าอันไปใส่กางเกงขาสั้นเสื้อสปาเกตตี้อันออกไปแล้วเซ็ตเด้อค่ะ <laughs> เป็นไข้ปอดบวมเลยล่ะค่ะ อันนี้มันจักองศานี่หกองศาเด้อค่ะ เห็นอันแฟนเอ้ยแฟนเอ้ยเว้ามื้อเช้าตอนนี้มันกำลังหกเจ็ดองศานึงเนาะค่ะเนาะ เห็นแดดมันถ้าแดดแดดออกจักหน่อยมันก็น่ะเริ่มขึ้นประมาณเก้าหกสิบองศาฮอดสิบองศาแล้วค่ะมื้อนี้ก็มื้ออื่นนี่เห็นว่าอันประมาณตอนกลางคืนประมาณหนึ่งองศานึงนะคะก็แสดงว่าเย็น แต่ว่าก็เป็นอากาศหนาวถ้าบ่ใส่เสื้อหนาวก็ออกบ่ได้เด้อข้างนอกมันอากาศอากาศมันอันลงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกอยู่ค่ะกรมอุตุทั้งอันประมาณสัก สามสี่ มื้อหลังหลังจากนั้นก็อากาศก็น่าเริ่มสูงขึ้น เพราะว่ามันน่ะเข้าหน้ามันก็น่ะมันเป็นช่วงหน้าฤดูร้อนเนาะค่ะเนาะช่วงนี้มันก็ยังเป็นอันบัวมอกบัวไม้มันก็เริ่มออกเบยสีเขียวอ่อนว่างั้นเถอะปะกำลังจะออกกันจีออกเตอสดชื่นสดใสเขียวอ่อนๆนั้นเป็นสาวเป็นหนุ่มอันน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะอะมาค่ะพ่อกับเอ้ย Tutaphafan ก็พาแต่มากินกาแฟเนาะค่ะเนาะเพราะว่าชอบกินอันชอบดื่มกาแฟว่างั้นเถอะปะถ้าผู้ผู้เหลือว่าโอ้ยอันเอ้ยกินนำบ่ได้ก็บ่ว่ากันนะคะเด้อก็ดื่มอย่างอื่นค่ะน้ำชงน้ำชาบ้านเรามีหมดเนาะค่ะเนาะชาเย็นนมเย็นโอลงโอเลี้ยงมีหมดทุกอย่างแม่นบ่ค่ะบ้านเรามันอาหารการกินมันสมบูรณ์เด้อค่ะสมบูรณ์อันตามสไตล์ของอันทางเมืองร้อนเนาะค่ะเนาะทางนี้ก็สมบูรณ์ค่ะทางเอิ้นตุ๊กตาอยู่นี่ก็เมืองหนาวก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็แต่ละทวีปมันก็มีอันเอกลักษณ์ของตัวเองเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่ทางพีเพราะว่าข้างนอกมันเป็นอากาศหนาวนะคะข้างในถ้าบ่เปิดฮีตเตอร์หรือว่าเครื่องทำความอุ่นก็เป็นอากาศเย็นนะคะเย็นเยือกเลยล่ะค่ะเพราะมันเป็นเฮือนอันเฮือนอันที่เพิ่นทำเนี่ยมันเป็นอิฐเนาะค่ะเนาะสเตนแม่นบ่ค่ะมันก็เย็นล่ะค่ะถ้าบ่เปิดอันฮีตเตอร์นี่ก็นะดีนะเฮียนเอ้ยมันเป็นอันข้างข้างล่างอันพื้นเนี่ยเพิ่นแฟนเอ้ยเพิ่นซื้ออันเครื่องทำความอุ่นหมดเฮือนเลยบ่ได้ซื้อแต่อันโรงรถค่ะอันดังนั้นมีทั่วทั่ว ทั่วพื้นเหียนว่างั้นเถอะปะ ทางเทิงก็เป็นอันฮีตเตอร์ที่เราเปิดอันนั้นเองว่างั้นเถอะ ลางเทื่อก็ช่วงเหลือหนาวๆก็สั้นสูงสุดแฟนเอ้ยก็ไปเปิดแล้วก็คือมันไล่ความเย็นออกเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาก็ปีนี้มาทำอ่ะกินกาแฟก่อนซะแม่ค่ะ เว้าไปเต๊กเด้อค่ะเอ้ยหั่นถ้าบ่อันนั้นก็ถ้าบ่คิดอันว่าอะเว้าเว้าบ่มีหยุดได้หลังเทื่อค่ะแฮ่งเว้าค่ะก็ดีคือกันก็ชมตัวเองอยู่ค่ะบางเทื่อก็บอกว่าโอ้ยอย่าเว้าหลายแม่ตุ๊กตาคนบ้านนั้นรำคาญเนาะค่ะเนาะมากินกาแฟนำกันเด้อค่ะเด้อกับมื้อวันช่วงนี้วันสดใสค่ะกาแฟก็จะแม่นหอมเนาะค่ะเนาะก็พอดีช่วงอันปีนี้อันแฟนเอ้ยมาทำอันประตูอันกันทางออกเนี่ยค่ะทางออกมันมีแล้วค่ะประตูมันมัน original มันก็มีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันเพิ่นว่ามันหนาวเพิ่นก็เลยอันเวลาเปิดประตูแล้วเครื่องอันอันความอุ่นมันออกไปไวเสียค่ะประตูกั้นเฮือนนะคะมันก็มีหนึ่ง สอง สามเนาะค่ะเนาะสามนี่คืออันอันที่สามนี่คืออยู่นำห้องนั่งยินอันที่สองนี่มันเป็นช่วงที่ว่านะขึ้นทางถึงกับห้องน้ำแล้วอันที่หนึ่งกับประตูเข้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แฟนเอ้ยเรามากันช่วงอันห้องอันเปิดเข้ามาอันแล้วมันเป็นห้องน้ำกับห้องนั่งยินเนี่ยค่ะเพิ่นเลยมากันเป็นประตูกระจกแล้วค่ะสูงฮอดเพดานพุ่นล่ะก็กรอบเกิบเพิ่นก็ทำเรียบร้อยแล้วค่ะทางบริษัทเพิ่นก็นำมาซื้อค่ะก็เอ้ยว่าอาทิตย์หน้านี่เพิ่นก็มาซื้อเพิ่นเพราะว่าเพิ่นทางอีเมลเพิ่นก็บอกมาแล้วว่าอันอุปกรณ์นั้นมันไปฮอดอันคนที่เพิ่นนำมาซื้อเนาะค่ะเนาะบริษัทเพิ่นส่งไปให้ทางพุ้นแล้วพนักงานเพิ่นสิเอามาซื้อให้เพิ่นบอกอันโทษเด้อค่ะเอ้ยนั่งเสลียงเพราะว่าเอ้ยอยากคือมันแดดส่งเด้ถ้าน่ะนั่งตรงไปเพิ่นมืดหมดอะค่ะถ่ายอันวิดีโอนี่ก็เป็นสลัวๆเลยบ่ได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะมันเบิ่งกันแล้วมันรำคาญก็เลยนั่งแบบนี้มันแสงเข้าก็คือมันเลยเป็นสดชื่นอยู่เนาะค่ะเนาะก็เลยเอ้ยว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะเพิ่นนำมาซื้อคือการพนักงานเพิ่นก็มาเบิ่งว่าทำแล้วมันกรอบที่เออแฟนเอ้ยทำนั้นมันได้มาตรฐานบ่เพิ่นก็ว่าได้แล้วเรียบร้อยก็ก็เอ้ยก็คิดว่ามันสิคักอยู่ดอกค่ะมันก็สามารถที่จะเก็บความอุ่นที่ว่าเวลาอันช่วงหน้าหนาวอีหลีสินะคะหน้าหนาวเพิ่นหนาวอีหลีเด้อค่ะทางพี่หั้นบ่ได้ว่าแม่นหนาวคือบ้านเฮาเนาะค่ะบ้านเฮาก็ว่ามีหน้าหนาวช่วงเดือนเลยค่ะอัน ธันวาแม่นบ่อ่าอ่าพฤศจิกานี่ก็เริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะเป็นบางช่วงเนาะพฤศจิกาธันวา มกรากุมภาแม่นบ่คะช่วงนี้มันสิหนาวบ้านเราเนาะค่ะเนาะถ้าว่าทางเอื้อยตุ๊กตาเป็นคนนครพนมถ้าหนาวช่วงนี้ก็มันมันเป็นงานธาตุพนมเนาะค่ะเนาะงานฝั่งไทยกับฝั่งลาวก็คนสมัยยังน้อยนี่จำได้ ไปกับพ่อกับแม่เพิ่นพาไปเที่ยวไปไหว้งานพระธาตุนี่ก็โอ๊ยสั่นไปดึดๆอะค่ะขนาดเสื้อเสื้อหนาวอันไปเด้อค่ะยังยังสั่นไปดึดๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันอันนี้มันมันก็เดี๋ยวนี้มันสภาพภูมิอากาศมันก็เปลี่ยนไปว่าแต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่ว่างั้นเถอะปะแตกเขิบหมดแล้วค่ะปากเปิกนี่ก็แตกสมัยอันยังเป็นวัยอันอันอ้อๆเนาะค่ะเนาะก็เลยอันมาเซอแล้วก็เอากระจกใสค่ะ ที่แรกมันเพิ่นก็บริษัทมันก็ดีแล้วค่ะเพิ่นแฟนเอื้อยเพิ่นก็ไปสั่งมาว่าเอาชนิดเลอซี้นะค่ะก็ห้าห้าชนิดเนาะค่ะเนาะสไตล์กระจกนี่มันเป็นแบบเลยก็มีตั้งสองสามอันอย่างเนาะค่ะเนาะความแตกต่างอย่างมืดแด่อย่างใสแด่ใสแบบเลยแด่ซั้นเพิ่นก็ส่งอัน proof มาให้ค่ะ อันที่ว่าอันตัวอย่างอะน่ะค่ะเพิ่นส่งมาตัวอย่างส่งมาทางโพสต์ก็อย่างคักค่ะ แต่ว่าเอื้อยแฟนเอื้อยเพิ่นก็เฮอเลือกเอื้อยก็ว่าเอาแบบใสล่ะค่ะก็เลือกนำกันนะสองคนน่ะค่ะเพราะว่าถ้าไปเอาอย่างอื่นแล้วมันมืดเนาะค่ะเนาะนำนำอันที่ทางเราย่าง ถ้าช่วงหน้าหนาวก็แฮ่งมืดซี้นี่นะก็เลยเอากระจกใสแต่ว่าหนาเด้อค่ะหนาก็เอื้อยก็ว่าเออก็สิคักอยู่ค่ะ อันนี้ก็ความเปลี่ยนแปลงของบ้านอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็คักค่ะเอื้อยว่าหั้นถ้าซื้อแล้วก็คงแต่ว่าถ้าหน้าร้อนเราก็เปิดบ่ได้ปิดดอกค่ะ มันสิร้อนเนาะค่ะเนาะถ้าหน้าร้อนก็เปิดอันบานไว้แล้วก็มันก็เป็นคือเก่า เพราะว่าเบิ่งแล้วก็ดูดีค่ะ ก็เอื้อยก็มัก อันนี้ก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะมากินกาแฟต่อค่ะกินกาแฟต่อแล้วเอื้อยก็น่ะไปเฮ็ดงานงานบ้านเอื้อยก็เยอะเด้อค่ะมื้อนี้ เห็นนั่งอันจ่อยไปนี่เพราะว่าอันเราบ่ได้เฮ็ดเตอเอื้อยตุ๊กตาเฮ็ดค่ะ งานเอื้อยก็เพียบ งานทำความสะอาดบ้านงานซักผ้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอื้อยมีแขกมานอนนำห้าคนเนาะค่ะเนาะอาทิตย์ อาทิตย์เมื่อกี้นี่ก็เพิ่นกับเมียเมื่อวานนี้เด้อค่ะ ออกไปเมื่อวานนี้ก็ตอนบ่ายแล้วล่ะค่ะบ่ายแล้วเราก็บ่ได้เฮ็ดเตอเนาะค่ะ มีแต่แฟนเอื้อยเพิ่นก็ใจดีค่ะเพิ่นก็ไปช่วยรื้ออันผ้าปูที่นอกที่นอนเนาะค่ะเนาะพวกไอ้ผ้าเช็ดตงเช็ดตัวเฮาอัน <coughs> เพิ่นมาเป็นของเฮาหมดแม่นว่างั้นเถอะปะเพิ่นแขกเพิ่นก็น่ะซอยอยู่ค่ะเพิ่นก็เอาลงมาให้แต่ว่าผ้าเช็ดตัวที่เพิ่นที่เพิ่นใช้แล้วเพิ่นก็กองซื้ออัน อันที่ว่าอันอันติซะอือหือมีแต่อันๆอยู่เด้อค่ะอันที่ว่าอันที่เอื้อยเอาไปพันซื้ออันกระเช้าผ้าเนี่ยค่ะเพิ่นก็เอาลงมาให้แต่ว่าผ้าปูที่นอกที่นอนนี่ถ้าเอื้อยรื้อเองแฟนเอื้อยก็เลยพันเมื่อเมื่อวานแล้วเพิ่นก็บอกเฮาจั่งไปเอาลงมาให้โตเพิ่นว่าเพิ่นก็น่ารักค่ะเพิ่นก็ไปเอาอันรื้อออกมาหมดแต่ว่าดูดฝุ่นนี่บ่ได้เอ็ดเฮาว่าเอื้อยเลยบอกว่าดูดฝุ่นเฮาจั่งเอ็ดเอามื้ออื่นแล้วก็เอื้อยก็น่ะไปเอาไปเช็ดฝุ่นเช็ดเตอเนาะค่ะเนาะคนห้าคนมาอยู่นี่ก็จักฝุ่นจักเตอเนาะค่ะเนาะมีหมดเฮาก็แฮ่งเว้าไปว่ามันก็เรื่องจริงหรอกค่ะก็น่ะดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดฝุ่นทำความสะอาดแล้วก็บ่ได้ปูไว้ล่ะค่ะก็เก็บถ้าผ้าเครื่องอันผ้าปูที่นอกที่นอนอันผ้าเช็ดตัวอันเอื้อยอบแห้งแล้วก็เอื้อยก็เก็บเข้าตู้เนาะค่ะก็จนกว่าน่ะมีอันคนมาหาอีกครั้งก็ต้องได้เอาออกมาใช้ซินี่ค่ะก็งานเอ็ดหมดมื้ออยู่เด้อค่ะเอื้อยก็ได้เอื้อยว่าเออเอามีเวลาก็จังนั้นมันบ่ได้มานั่งแบบนี้อะค่ะจังนั้นเอ็ดแล้วพันเอาพันยังเอ็ดให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะเอื้อยแฟนเอื้อยก็ไปท่าเรือค่ะหมู่โทรมาเฮ้อไปซอยอันเอาเรือลงน้ำเพราะว่าโตบ่ได้เอ็ดเตออยู่ว่าเพิ่นว่าอันเพราะว่าเพิ่นก็รู้จักอยู่ว่าอันเอื้อยมีแขกเนาะค่ะเนาะเมื่อหมดแล้วแฟนเอื้อยว่าเพิ่นเพิ่นเมื่อแล้วก็เฮาไปได้อยู่อันจักโมงมันก็ไปแล้วค่ะตั้งแต่แปดโมงครึ่งเพิ่นออกไปก็เอื้อยก็มาต้มกาแฟเอื้อยก็เลยมานั่งจอยเนาะค่ะเนาะดื่มจักหน่อยแล้วก็เอื้อยก็ไปเฮ็ดงานเอื้อยค่ะก็เลยอันต่างคนต่างอันทำว่างั้นน่ะแฟนเอื้อยเพิ่นก็มาพู้นสี่โมงห้าโมงค่ะมื้อนี้พันลางเทื่อเพิ่นหมู่น่ะมากินกาแฟนำตอนตอนบ่ายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เอื้อยก็ท่าอยู่ค่ะเพิ่นโทรมาก็เป็นสี่โมงห้าโมงห้าโมงห้าโมงสี่โมงครึ่งแฟนเอื้อยก็บอกถ้าอันหมู่โทรเข้าแล้วบอกเข้ามาห้าโมงอ่ะสี่โมงครึ่งเด้อเฮาสิฮอดเรือนประมาณสี่โมงมันบอกเอื้อยก็เลยบอกว่าจ้าว่าก็อันนี้เพิ่นผ่านมาแถวนี้อะค่ะเพิ่นก็เลยอยากมาแวะถ้าสุโตมีเวลามีว่าอันตอนนั้นน่ะค่ะตอนที่ว่ามีแขกอยู่นำเรือนอยู่ทีแรกเพิ่นน่ะมามาเพิ่นหลายเนาะค่ะคนหลายเพิ่นเลยเพิ่นก็เกรงใจว่าโอ้บ่ไปดอกเพราะว่าเดี๋ยวมันนั้นคนมันหลายแล้วมันน่ะเป็นอันยากสุโตเพิ่นละเพิ่นเลยผ่านเถอะบัดแล้วเฮาจั่งกลับมาอีกเพราะเฮาน่ะเข้ามานำตัวเมืองอยู่เพิ่นบอกมื้อนี้เพิ่นก็เข้ามาเพิ่นก็น่าแวะมาหาค่ะก็ถ้าเพิ่นแวะเด้อค่ะถ้าเพิ่นบ่แวะแล้วก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะก็ถ้าผ่านไปก็ได้อยากเห็นกันก็ต้องนัดกันเนาะค่ะเนาะบ่ได้นัดกันก็ไปเพื่อไปมันลางเทื่อมาเพิ่นมายืนอยู่หน้าบ้านบ่มีคนอยู่เด้อค่ะเพราะว่าถ้าบ่นัดเอื้อยก็ไปอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะลางเทื่อเอื้อยก็ไปย่างถ้าช่วงเหลืออากาศดีเอื้อยก็ออกกำลังกายอันย่างอ้อมเฮียนอันทางหลังบ้านนี่ค่ะมันเป็นปาร์คก็ออกกำลังกายนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันเฮาก็บ่แม่นว่านำมาเฮอนั่งอยู่แต่นำเฮือนเฮาก็บ่ได้เอ็ดดอกค่ะแล้วก็ไปจ่ายกับข้าวเนาะค่ะไปกับน้องชมพู่อาทิตย์ก่อนนั้น ก่อนแขกน่ะมาไปเอาน้องชมพู่ออกมาก็ไปอันเฮือร้านเพิ่นเบิ่งแล้วเด้อค่ะ ก็บ่ได้เอ้ยเพิ่นสตาร์ทบ่ติดค่ะ สตาร์ทบ่เป็นฮิกๆๆๆอยู่ซี่ค่ะคือหมาอันบ่แม่นคือม้าบ่แม่นหมาเนาะค่ะเนาะคืออันหมาฮ้องฮิกๆๆๆนะคะบ่ติด บัดแฟนเอ้ยไปสตาร์ทมันติดเอ้ยก็เลยเอ้าคือเป็นซินี้วะก็เลยบ่ได้เลยบ่กล้าเอาไปค่ะย้านไปอันซื้อของออกมาหลายแล้ว มีอันถุงสองสามถุงแล้วมันเอาเอ้ยมันเอาเสื้อนำทางหน้าสิค่ะ บัดมันสตาร์ทบ่ติดน้องชมพู่เพิ่นบ่อันสตาร์ทเพิ่น เฮาน่ะไปทิ่มของไว้เพิ่นจั่นน่ะไปฝากเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพราะมันเอาไปซุปเปอร์มาร์เอ้ยก็เลยบ่ได้กล้าไปอันจ่ายเยอะ เอ้ยก็เลยไปจ่ายอยู่นำแถวบ้านลางเทื่อก็ แฟนเอ้ยไปเอารถพาไปเนาะค่ะเนาะก็ไปจ่ายอันที่มันหนักๆมันก็พาไปแล้วพอดีก็เลยไปอันจ่ายของมาเยอะแล้วเราก็เลย อาทิตย์นี้ก็ประมาณสิ้นอาทิตย์พุ่นล่ะค่ะเจ้าน่ะไปซื้ออีกเพราะว่าของอันเอ้ยซื้อมาอันที่ว่าเอ้ยมีแขกห้าคนนี่เราก็ซื้อของมาเยอะเนาะค่ะเนาะเครื่องดอกเครื่องดื่มพวกอันเนื้อพวกไก่พวกปลาพวก อาหารการกินว่างั้นเถอะปะ อาหารกินกับขนมปงขนมป้อขนมปังมันก็ยังเหลืออยู่เยอะ เอ้ยก็ต้องมา กินอันนี้มันอันค่อยๆหมดก่อนค่ะมันก็น่ะบ่หมดหรอกค่ะเพราะว่ากินสองคนนึง แล้วก็เฮาซื้อบางอย่างมาก็บางอย่างเฮาบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ กินแต่ว่ากินหึงๆจังกินสิค่ะ ก็เลยนำมาเบิ่งว่ามันมีตะลือแด่อันไหนที่บ่กินบ่เตอกะ คันบ่ซื้อช่องฟิตก็ ทิ้งไปเนาะค่ะเนาะเพราะมันมาเก็บเราก็บ่ได้บ่ได้กินสิเนี่ยค่ะ อันนี้แฮ่งไซให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ อืม กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะบัดนี้เอ้ย Tutaphafan ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนค่ะมานั่งคุยกันจิบกาแฟ เอ้ยก็เล่าวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันเอ็ดตะเลอแด้สินะคะ เอ็ดตะเลอแด้แฟนไปก็เลอเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอัน เป็นชีวิตแม่บ้านปลดเกษียณค่ะเอ้ยก็นะเฮอไปเอ้ยหวีว่าอันวื้อว่าแต่มันก็ มันก็บ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ทำงาน คนทำงานกับบ่ได้ทำนี่มันคนละอย่างเลยค่ะ สมัยก่อนนี่ทำงานนี่โอ้ยตื่น เช้ามาอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ถ้าว่าวันหยุดเนาะค่ะเมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์เอ้ยก็ทำเพราะว่าเอ้ยทำงานโรงพยาบาลมันเป็นงานกะแม่นบ่ค่ะมันต้องเข้ากะทำงานเสาร์อาทิตย์นี้ก็ วันหยุดวันคัตฤกษ์แต่ก็บางเทื่อก็ได้ทำเพราะมัน ถึกช่วงเวลาที่มื้อมันลงกะเฮาก็ต้องได้ทำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นกระจายพิเศษสินี่ค่ะ ก็ทำมาเท่าไหร่ค่ะยี่สิบสามปีเนาะ ยี่สิบสามปีว่าเนอยี่สิบห้าปีทำเลยบ่ฮอดค่ะเพราะว่าแฟนปลดเกษียณก่อนเลย พากันเอ้ยแล้วออกมาเพราะว่า แฟนปลดเกษียณก่อนเอื้อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่น early ก็ เพิ่นขี้โตนกันเนาะค่ะ ผู้หนึ่งอยู่เรือนเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ งื้องะอยู่หั้น บัดอันเอื้อยกลับมาจากทำงานเพิ่นดีใจเนาะค่ะเนาะ เห็นหน้าหน้าเมียว่างั้นเถอะปะ ก็เลยมาคิดไปคิดมา โอ้ ออกเออเอื้อยก็เออ early ก่อนเด้อค่ะ เอื้อย early ก่อนกำหนด เงินบำเหน็จบำนาญเอื้อยก็พู้นล่ะค่ะ อีกหลายปีเพื่อเพื่อน่ะจ่ายให้นะคะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มันก็อยู่ได้ว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าเราก็บ่ได้สุรุ่ยสุร่ายว่างั้นเถอะปะ กินธรรมดาอยู่ธรรมดาเนาะค่ะ ถ้าเราไปสุรุ่ยสุร่ายเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้เราก็ ไปมายากแม่นบ่ค่ะ เว้ากันตรงๆแม่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าไปใช้แบบ โอ๊ยบ่ได้คิดตะเลยนี่ก็ บัดเวลาเราอันหัวงอกหมดแล้วค่ะ เฮ็ดซิเหลือซะงื้องะอยู่กับพัน มันเขาพันเอื้อยพันบ่อยากเป็นเนาะค่ะเนาะ ก็ใช้แบบก็ธรรมดาเนาะค่ะบ่แม่นว่าถึงกับประหยัดอันแต่ก็ธรรมดา อันเหลือที่ว่าอัน save ได้เอื้อยก็ save เนาะค่ะอาหารการกินที่ว่าเราบ่จำเป็นจะต้องซื้อมา สมัยก่อนนั้นทำงานนั้น เห็นแต่ก็ซื้อดะเด้อค่ะ อันซื้อหั้นซื้อนี่มาซื้อแล้วพันบ่ได้กินก็มีค่ะ ลางเทื่ออัน ไปช็อปไปตัวเนี้ยเห็นมันอันนั้นพัน ซื้อมาทิ่มเนาะค่ะเนาะเห็นความสวยงามเพราะมันยังเป็นวัยอัน อันนั้นอยู่ว่างั้นน่ะปะ บัดนี้หลังจากอันปลดเกษียณแล้วก็ต้องมา save ตัวเองเด้อค่ะ save ว่าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ทุกอย่างอัน แต่ก่อนเอื้อยมีอันคนทำงานบ้านเอื้อยเนาะค่ะเนาะทุกอาทิตย์ว่างั้นเอื้อยก็หยุดพันค่ะ หยุดมาแล้วเพราะว่าเอื้อยอยู่เรือนเอื้อยก็มาทำเองเอื้อยก็ save ไปได้หลายตังค์นะคะ อันพอดีแม่บ้านที่เพิ่นทำนำเรือนเอื้อยทำความสะอาดที่เพิ่นก็ไปได้งานใหม่ก็บ่แม่นว่าอันไปหื้อเพิ่นออกเลยจนเพิ่นได้งานใหม่แล้วเอื้อยก็จั่งบอกให้เพิ่นออกเด้อค่ะ ก็ เพิ่นก็ขอบคุณคือกันเพิ่นก็ ลางเทื่อเพิ่นผ่านมาเพิ่นก็แวะมาดื่มกาแฟถ้าเอื้อยอยู่เรือน ก็บ่แม่นว่าไปอันอันนั้นออกเราบ่เอาโตแล้วบ่ได้เพราะว่าทำงานกันมาหึงเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ทำการทำงานเพิ่นทำ เพิ่นทำเรือนเอื้อยนี่มาหึงหลายปีเป็นยี่สิบกว่าปีนะคะ ก็จนเพิ่นได้งานใหม่งานประจำใหม่แล้วก็เลย ดีคือกันว่ะเอื้อยพอดีเอื้อยอัน early แล้วเอื้อยก็เลยเพิ่น เพิ่นก็ดีใจเพิ่นว่าโอ๊ยขอบคุณหลายๆที่โตบ่ให้เราออกตั้งแต่ก่อนล่วงหน้าเพิ่นว่า เพราะว่าแต่ละคนก็งานมันก็ save เนาะค่ะทางนี้เนาะ ถ้าว่าอันเดือนนี้รับเท่านั้นเดือนนั้นรับเท่านี้เนาะค่ะเนาะถ้าว่าไปฮื้อออกกลางคันก็เพิ่นอีโตนกันเนาะค่ะเนาะ ก็ เป็นมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกันว่างั้นเถอะปะ เอื้อยก็มางานบ้านนี่เอื้อยทำเองหมดค่ะงาน ตั้งแต่อัน ซักผ้ายันนั้น ถูพื้นแต่กระจกนี่แฟนเอื้อยเป็นคนทำ กระจกอันกระจกข้างนอกนี่มีพนักงานของอันองค์กรอันที่เพิ่นจ้างอันมาหลายปีแล้วหั้น อันนี้ กระจกข้างนอกนี้ต่างหากค่ะแต่ว่าข้างในนี่แฟนเอื้อยช่วยเช็ดค่ะเพราะว่าเพิ่นโตสูงเพิ่นบ่ต้องเอาอัน บันไดมาปีนเนาะค่ะเนาะเอยคำว่าเอยทำพันบันไดมาปีนแล้วพันเพียน่ะอันแล้วมันเกะกะเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อพัน ลื่นบันไดตกก็พันอีกแฟนเอยก็เลยบอกกระจกข้างเหนือนี่เฮาจั่งเช็ดเพิ่นบอกก็แบ่งหน้าที่กันนะคะอย่างอื่นก็ข้างนอกก็ ข้างในบ้านอันพวก ดูดฝุ่นอันตัวนี้ดูดฝุ่นงานบ้าน ผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดตกเช็ดตัวเสื้อผ้านี่เอยเป็นคนทำหมดค่ะ ก็ดีคือกันค่ะมันก็เป็นงานที่ว่าเราทำด้วยใจรักเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นงานบ้านเฮาว่างั้นเถอะปะมันเป็นขยะของเฮาเราก็ต้องทำเองแม่นบ่คะขยงขยะออกไปลากออกไปทิ้งข้างนอกนี่ก็ที่จริงมันเป็นงานเอยค่ะแต่บางเทื่อเอยตุ๊กตาก็ลืม <laughs> ลืมก็คือเฮาบ่เฮาบ่เชื่อจือเพราะว่าเฮาลืมคือมันบ่ได้คิดน่ะค่ะลางเทื่อแฟนเอยก็โตบ่ได้เอาขยะออกไปแม่นบ่เพิ่นก็ ลางเทื่อเพิ่นลงมาก่อนมื้อเหลือเอาขยะเพิ่นก็เอาไปวางหน้าเรือนเอยหน้าเรือนเออ ลางเทื่อมันรถขยะมันมาไวก่อนกำหนดก็มีเด้อค่ะลางเทื่อกำลังอันนั่งกินกาแฟอยู่เอาเลือดรถขยะมาแล้วก็ว่ามันก็เป็นเวลาแต่ว่ามันมีขยะ ขยะอันพวกอันผักขยะอันเศษกระดาษขยะถุงพลาสติกพันมาช่วงเหลือสิค่ะเพิ่นเอ้ยเพิ่นบ่ได้ใส่ใจอันนี้เอ้ยก็ต้องมาใส่ใจส่วนมากแฟนเอ้ยสิบอกว่ามื้อนี้ขยะ บ้านขยะพลาสติกขยะกระดาษเด้อเพิ่นบอก ขยะสวนเด้อก็ที่ว่าทำสวนเนาะเพิ่นเอาเอาซื้อนำมัน ที่ที่ทิ้งกันน่ะค่ะก็เพิ่น เพิ่นก็บอกอยู่เอ้ยก็เออคิดอยากหัวอยู่อันนี้ต้องเรียนรู้อีกค่ะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ใจอันนี้ว่ากันตรงๆ อา มันหึงว่าเด้อค่ะอันนี้เอ้ยก็พวกแม่พากันนั่ง เว้าไปเต็กเด้อค่ะเอ้ยก็นำนำบอกกันกันสวัสดีกันแต่หึงแล้วเพิ่นเว้าหยังบ่จบอ้าวบัดนี้ก็ เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อทุกบ้านทุกคนเลยค่ะเพื่อนๆเฮามีความสุขสุขภาพแข็งแรงพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ